ครับทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่แปลงขุดมันสำปะหลังกันอีกแล้วนะครับ เราอยู่กับหัวหน้าพันธุ์นะครับ แปลงขุดมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้ ราคาก็ลดลงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่บาท 30 นะครับ แต่แปลงนี้นะครับต้องขุดก่อนกำหนดนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนมือในการเช่าที่นะครับ เดี๋ยวจะมีเถ้าแก่ป่าอ้อยนะครับ มาเช่าต่อ ก็เลยครบรอบแล้ว แปลงนี้ก็เลยต้องขุดก่อนนะครับ หัวก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แปลงนี้ แล้วราคาแถมไม่ดีด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับสำหรับแปลงนี้ เมื่อวานก็ได้ไปสองเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ลงขุดน่าจะสองเที่ยวเหมือนเดิม แต่วันนี้นะครับหัวค่อนข้างที่จะเล็กมากเลย แปลงนี้ ก็บวกราคาที่ไม่ดีด้วยนะครับตรงนี้ แปลงนี้นี่บอกเลยว่ายังสมใจที่จะต้องขุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกอ้อยไม่ทันนะครับ เพราะว่าแปลงนี้นี่เปลี่ยนมือในการเช่าแล้วนะครับ ก็ต้องรีบขุดก่อนนี่นะครับ หัวยังไม่โตเลยนะครับ น่าจะยังไม่ครบขวบ โอ้ ทีมงานเยอะเลยวันนี้ นี่นะฮะ เร่งขุดเลยนะครับ โอ้ แปลงนี้นี่ถือว่าผิดคาดมากเลยนะครับ สำหรับน้าไทยนี่ จริงๆ ไม่น่าจะเล็กขนาดนี้นะครับ สำหรับการปลูกมันสำปะหลังนี่ แปลงนี้นี่ถือว่าน่าจะผิดสูตรนะครับ ได้ยินข่าวว่าติดแล้งด้วย แล้วก็โดนหมาแดงไปด้วยนะครับ แปลงนี้ก็เลยทำให้ต้นชะงักแล้วก็หัวก็เล็กไปนะครับ เสียดายนะครับ นี่นะครับ หัวเล็กมากเลย ทีนี้มาบวกกับราคานี่ โอ้ แปลงนี้นี่ถือว่า ทุกๆ แปลงนะที่ผมพาไปนี่ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับสำหรับของน้าไทยเนี่ย โอ้โห หัวนี่จะใหญ่มากนะครับ ถึงราคาไม่ดีนะครับ แต่ได้น้ำหนักจากหัวนี่ถือว่าสูสีนะครับ ไปต่อได้เลย แต่แปลงนี้นี่ถือว่ายากอยู่นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับสำหรับน้าไทยแปลงนี้ เซ็งกันเลยนะฮะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ